As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Word 2007 ในแหล่งเรียนรู้ที่ 5 ก็คือการสร้างตารางนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Microsoft Word 2007 นะครับ โดยการคลิกที่ Start นะครับ All Program จากนั้นก็เลือกที่ Microsoft Word 2007 นะครับ เราจะได้หน้าต่างของโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะครับ การสร้างตารางนะครับ สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับ Office 2007 นะครับ หรือ Microsoft Word 2007 ให้ทุกคนนะครับไปที่ Ribbon นะครับ จากนั้นคลิกที่แท็บแทรกนะครับ เราจะมองเห็นคำสั่งตารางนะครับ ให้เราคลิกที่ Drop Down นะครับ ระบบก็จะแสดงผลนะครับ รูปแบบของตารางขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนเมาส์แล้วก็ชี้ในส่วนของตารางนะครับ ว่าเราต้องการขนาดตารางเท่าไหร่นะครับ ระบบก็จะมีสูงสุดก็คือขนาด 10 คูณ 8 นะครับ ที่ระบบกำหนดเอาไว้ให้นะครับ หากใครต้องการที่จะสร้างตารางที่นอกเหนือจากตารางที่โปรแกรมกำหนดมานะครับ เราสามารถที่จะเลือกที่แทรกตารางได้นะครับ เมื่อเราแทรกตารางเราสามารถที่จะกำหนดในส่วนของคอลัมน์แล้วก็ในส่วนของแถวได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูต่อไปนะครับว่าคำว่าคอลัมน์แล้วก็แถวคืออะไรนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างตารางแบบง่ายก่อนนะครับ ก็คือเลือกจากรูปแบบที่กำหนดมาจากโปรแกรมนะครับ ผมจะสร้างตารางในลักษณะของ3คูณ4นะครับ ก็คือในส่วนของคอลัมน์นะครับ ก็คือส่วนของแถวในแนวตั้งนะครับ จะเรียกว่าคอลัมน์นะครับนี่คือคอลัมน์ที่1นะครับคอลัมน์ที่2แล้วก็คอลัมน์ที่3นะครับ ในส่วนของแถวคือตรงไหนนะครับ แถวก็คือในส่วนของลักษณะเส้นในแนวนอนนะครับ นี่คือแถวที่1นะครับ แถวที่1แล้วก็แถวที่2นะครับ แล้วก็แถวที่3แล้วก็แถวที่4นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของแถวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการพิมพ์ข้อความนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงไปบนตารางได้นะครับ การจัดรูปแบบของข้อความนะครับ ก็สามารถจัดได้จากแถบหน้าแรกนะครับ ก็จะสามารถจัดกึ่งกลางนะครับ ชิดขวา หรือว่าจัดเป็นเต็มแนวนะครับ หรือว่าเราจัดเป็นกระจายแบบไทยก็สามารถทำได้นะครับ ในที่นี้ในส่วนของหัวข้อเดี๋ยวผมจะใช้เป็นการจัดกลางนะครับเราจะพิมพ์สมมติว่าเราจะใช้คำว่าชื่อนะครับเราก็ทำการจัดการเปลี่ยนนะครับ รูปแบบของตัวอักษรให้ดูสวยงามนะครับ เปลี่ยนขนาดนะครับ แล้วก็ปรับแต่ง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการจัดแนวนะครับจัดแนวของตัวอักษรนะครับ เมื่อเราทำการขยับตารางนะครับ เมื่อเราขยับตาราง คำว่าชื่อนะครับ ก็จะไม่ จัดกึ่งกลางให้เราทำให้ดูแล้ว ไม่สวยงาม นะครับ เราสามารถทำได้โดยการ เลือกข้อความนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่แท็บเค้าโครงนะครับ ที่อยู่บนริบบอนนะครับ จะอยู่ขวามือสุดเลย จะเพิ่มขึ้นมาก็ต่อเมื่อที่เราสร้างตารางขึ้นมานะครับ แท็บนี้ จากนั้นนะครับเราจะมองเห็นในส่วนขวามือนะครับ ก็คือรูปแบบของการจัด ตัวอักษรบนตารางนะก็จะมีรูปแบบให้เรามองเห็น อันนี้ก็จะเป็น ชิดซ้ายแล้วก็ที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจัดกึ่งกลางแล้วก็อยู่ด้านบนนะครับ เราต้องการให้ข้อความของเรามาอยู่ตรงกลางให้ดูสวยงามนะครับ เราก็เลือกในส่วนของจัดกึ่งกลางนะครับคำว่าชื่อก็จะลงมาปรับให้พอดีกับขนาดของตารางนะครับทำให้ดูสวยงามนะครับในส่วนนี้เราก็ พิมพ์ลงไปนะครับ เช่นจะพิมพ์ว่าสกุลนะครับ ก็คือนามสกุลของ พวกเรานะครับ แล้วก็ทำการปรับแต่งตัวอักษรนะครับ ให้ดูสอดคล้องกันนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการ เลือกที่เค้าโครงนะครับ แล้วก็ ทำการจัดกึ่งกลางนะครับ ก็จะทำให้ดูสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายตารางนะครับ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตารางของเราให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ เราจะมองเห็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ที่อยู่บน มุมซ้ายบนของตารางของเรานะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเลือกตารางทั้งหมดนะครับ จากนั้นให้เราคลิกซ้ายค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนตารางของเรานะครับ ก็จะเป็นเส้นรอยประ ใน ลักษณะตำแหน่งนะครับ ว่าเราจะวางไว้ตรงไหนนะครับสมมติว่าผมว่าจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการก็ปล่อยเมาส์นะครับ ตารางของเราก็จะถูกเลื่อนลงมานะครับ ตามตำแหน่งที่เราได้วางเอาไว้นะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ นะครับ ในส่วนของการเคลื่อนย้ายตาราง นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเคลื่อนย้ายเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะปรับแต่งในส่วน ต่างๆของตารางนะครับเรามาดูในส่วนที่1นะครับ ก็คือการเลือกตารางนะครับ เลือกทั้งหมด เราสามารถทำการเลือกทั้งหมด เลือกข้อความทั้งหมดที่อยู่ในตารางได้ โดยการคลิกที่ สี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านซ้ายบนของตารางนะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับการเคลื่อนย้ายตารางนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับก็จะเป็นการเลือกตารางทั้งหมดหากเราต้องการที่จะเลื่อนก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ หรือแค่เลือกตารางทั้งหมดก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ ต่อไปเป็นการเลือก คอลัมน์ นะครับ เราสามารถที่จะเลือกคอลัมน์ก็คือแถวในแนวตั้งใช่ไหมครับ เรา จะเห็นรูป เมาส์ชี้ลงนะครับลูกศรชี้ลง เมื่อเราเลื่อนเมาส์ขึ้นไปอยู่บน คอลัมน์บนสุด นะครับ จาก ปุ่มแทรกนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับก็จะเป็นการเลือกคอลัมน์นั้นๆนะครับเช่นอันที่2นะครับก็จะเลือกคอลัมน์ที่2นะครับต่อไปนะครับเป็นการเลือกแถวนะครับแถวก็คือในแนวนอนนะครับ เราจะเลือกก็คือในลักษณะเดียวกันนะครับก็เลื่อนเมาส์มาในตำแหน่งในแถวที่เราต้องการนะครับ เช่นผมจะเลือกแถวที่1นะครับก็เลื่อนเมาส์มาที่หัวแถวที่1จากนั้นก็คลิกเลือกนะครับระบบก็จะทำการเลือกแถวที่ 1 ให้เรา หรืออยากเลือกแถวที่ 2 ก็ให้ทำการคลิกเลือกแถวที่2นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ เลือกเฉพาะแถวหรือเลือกเฉพาะคอลัมน์นะครับ เราสามารถทำได้โดยการ คลิกเลือกในส่วนของคอลัมน์นะครับ ก็ให้คลิกในคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ เช่นคอลัมน์ที่ 2 ก็ให้คลิกในคอลัมน์ที่เราต้องการ หรือที่3นะครับก็คลิก นะครับ หรือถ้าอยากเลือกหลายคอลัมน์นะครับ เราสามารถที่จะคลิกเมาส์ ทางด้านซ้ายค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็เลือกไปยัง คอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมจะเลือกคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็เลือก 3 แถวนะครับแล้วคลิกเมาส์ทางซ้ายค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ดึงลงมา แค่ 3 แถว แถวที่ 4 เราจะไม่เลือกนะครับ โอเค เราก็จะได้ เลือก แถวแล้วก็คอลัมน์ตามที่เราต้องการนะครับ ในส่วนของแนวนอนนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลากในส่วน ของแถวได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของคอลัมน์ก็สามารถที่จะลากได้นะครับทำได้โดยการคลิกเมาส์ข้างซ้าย แล้วก็ ดึงไปในแนวที่เราต้องการ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ เพิ่มแล้วก็ ลบนะครับ แถวแล้วก็ คอลัมน์นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเพิ่มในส่วนของแถวนะครับ แถวก็คือในแนวนอนนะครับ หรือว่าจะเพิ่มในส่วนของคอลัมน์ในแนวตั้ง หากเราต้องการที่จะเพิ่มเราไม่ต้อง ไปสร้าง ตารางขึ้นมาใหม่นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ โดยการคลิกที่เค้าโครงนะครับที่อยู่บนแท็บริบบอนที่ด้านบนนะครับ จากนั้นให้เราดูที่เครื่องมือที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ชื่อก็จะบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็คืออย่างเช่นในส่วนที่1นะครับก็คือการแทรกด้านบนนะครับ นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราคลิก นะครับ ก็จะมีแถวขึ้นมาแทรก อยู่ด้านบนนะครับสมมติว่าผมเลือกเอาจุดแทรกมาไว้ในแถวที่1นะครับ เมื่อเราคลิกที่แถวด้านบน เห็นไหมครับ ก็จะมี แถวขึ้นมาเพิ่มข้างบนให้เรา โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้อง มาสร้างตารางใหม่ หรือ เคลื่อนย้ายตัวอักษรของเรานะครับ ซึ่งมันจะดูยุ่งยากนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแทรกแถวด้านล่าง ก็คือการแทรกแถวอยู่ด้านล่างของจุดแทรก ที่อยู่ที่กระพริบอยู่ นะครับ หรือแทรกทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือการแทรกในส่วนของคอลัมน์ทางด้านซ้ายลองคลิกดูเราก็จะได้คอลัมน์เพิ่มขึ้นมา 1 อัน นะครับ แล้วก็แทรกทางด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือการแทรก คอลัมน์ทางด้านขวาขึ้นมา 1 อัน เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้ตารางตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งถือว่าง่ายมากนะครับ ต่อไปเมื่อเราแทรกได้แล้ว เราต้องการที่จะลบนะครับเมื่อเราต้องการที่จะลบ เช่นต้องการที่จะลบ แถวนี้นะครับ ก็คือคอลัมน์นี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกคอลัมน์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกที่ ลบ ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในส่วนของแถบเค้าโครงนะครับ หรือ มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือการคลิกขวานะครับ เมื่อเราเลือกข้อความเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราลบเลือกที่ลบเซลล์นะครับ จากนั้นก็ตกลง เมื่อเราต้องการที่จะทำให้รวดเร็วขึ้นนะครับ ก็ให้คลิกขวา จากนั้นก็เลือกที่ ลบนะครับ ก็คือลบคอลัมน์นะครับก็จะลบออกไปเลย นะครับทำให้ดู ง่ายขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องมาคลิกที่ริบบอนด้านบนก็ได้ นะครับ ในส่วนนี้ก็จะให้พวกเราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ รวมเซลล์นะครับ แล้วก็การปรับขนาด นะครับ เราสามารถที่จะรวมเซลล์เข้าด้วยกันนะครับ ก็คือรวมทั้ง 3 คอลัมน์เป็นแค่ 1 แถวแล้วก็ 1 คอลัมน์นะครับทำได้โดยการเลือกในแถวที่เราต้องการนะครับ ที่จะทำการรวมเซลล์นะครับ หรือผสานเซลล์นะครับทำการเลือกเสร็จแล้ว จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่ ผสานเซลล์ นะครับผสานเซลล์ก็คือการรวมเซลล์เข้าด้วยกัน จะสังเกตเห็นในส่วนของแถวที่ตั้งอยู่นะครับคอลัมน์ที่ตั้งอยู่ ก็จะถูกลบเส้นนั้นออกไป แล้วก็จะรวมเข้าเป็นแค่เส้นเดียว เมื่อเราต้องการที่จะ ยกเลิกแล้วก็ให้รูปแบบของตารางเรากลับมา เป็นแบบเดิมนะครับ เราสามารถ เลือกที่ตัว แถบเค้าโครงนะครับ แล้วก็เลือกที่แยกเซลล์นะครับ จากนั้นระบบก็จะถามเราว่าเราจะใช้คอลัมน์กี่คอลัมน์นะครับ ในการแยกเซลล์กลับคืนมา อย่างในระบบของเรานะครับ ก็จะมองเห็นเป็น 1 2 3 ก็คือ 3 คอลัมน์ เราก็เลือกเป็น 3 คอลัมน์นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตกลง ตารางของเราก็จะกลับคืนมาสู่สภาพเดิมนะครับ ในส่วนของการผสานเซลล์นะครับ แล้วก็การแยกเซลล์กลับคืนมานะครับ ต่อไปนะครับเป็นการปรับขนาดนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนในส่วนของขนาดของตารางนะครับ เราสามารถที่จะปรับให้ได้ตามต้องการนะครับ ย่อให้เล็กลงหรือขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับทำได้โดยการเอาเมาส์นะครับ ไปชี้ยัง เส้นตารางที่เราต้องการที่จะขยับนะครับ เช่นจะขยับในแนวนอนนะครับ ก็ให้เอาเมาส์มาชี้ในตารางที่เป็นเส้นแนวนอนนะครับ สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ทำได้อย่างอิสระนะครับ หรือจะ ย่อตารางให้เล็กลงนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ในส่วนของเส้นตารางที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการจัดรูปแบบของตารางนะครับ ให้ดู สวยงามนะครับ เราสามารถทำได้โดยการไปที่ Ribbon นะครับ แล้วก็เลือกที่แท็บออกแบบ นะครับ ทาง Microsoft ก็จะทำการจัดรูปแบบต่างๆนะครับของตารางไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับ ซึ่งรูปแบบก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ โดยเอาเมาส์ไปชี้ก่อนนะครับ ระบบก็จะแสดงผลให้เรา เห็นนะครับว่าเมื่อเราเลือก รูปแบบของตารางนั้นๆแล้วนะครับ ตารางที่ เราทำงานอยู่มันจะแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับ หากใครไม่พอใจนะครับ สามารถที่จะเลือกมีรูปแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ เมื่อเราได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วก็ให้คลิกเลือกนะครับ โดยการคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เราก็จะได้ตารางโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปปรับแต่ง ในส่วนของสีต่างๆนะครับ ซึ่ง ดูแล้วยุ่งยากนะครับ ทีนี้เราให้กลับมาที่แท็บเค้าโครงอีกครั้งหนึ่ง นะครับเมื่อเราต้องการที่จะจัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางนะครับให้เราเลือกที่จัดกึ่งกลางนะครับ ในส่วนนี้ก็ เราทำการปรับแต่งนะครับ แล้วก็ จัดตารางให้ดูสวยงามนะครับในแหล่งเรียนรู้ที่5นะครับก็คือการ สร้างตารางนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะมีความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Word และการสร้างตารางเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณครับ
It's everything, everything I want.